สวัสดีค่ะ มาแล้วค่ะ วันนี้มาอยู่ข้างนอกนะคะ อากาศดีมากเลยวันนี้ แล้วก็มันร้อนมากเลยที่เนี่ยตอนนี้ประมาณ สามสิบสอง องศานะคะ สามสิบสอง องศาเนาะ ก็เลยออกมานั่งนอกบ้านค่ะ แล้วก็ <laughs> สว่างเสวยค่ะ ตอนนี้ทุ่มกว่าๆเกือบสองทุ่มแล้วยังแบบฟ้าแจ้งจางป่างอยู่นะคะ วันนี้หนิงจะมาพูดอะไร วันนี้หนิงจะมาบอกเกี่ยวกับเรื่องของคนที่ว่า รักยังไงให้มีความสุขนะคะ รักยังไงถึงจะมีความสุขถึงจะอยู่ด้วยกันยังมีความสุขต่อไปได้นะคะ หนิงจะให้สามอย่างวันนี้สามอย่างเท่านั้นนะคะ คุณไม่ต้องคิดเยอะมากมาย มันมีหลายอย่างมากมาย แต่หนิงเอาแบบพิเศษพิเศษสามอย่างมาให้คุณได้รู้กันนะคะ สำหรับคนที่ได้คุยได้พูดกับหนุ่มฝรั่ง แล้วก็อยากจะมาอยู่ที่นี่ มาอยู่กับชาวหนุ่มชาวต่างชาติแล้วใช่ไหมคะ แล้วทำยังไงให้เขารักเรา ทำยังไงให้เขาเอ่อ ยังไงดูแลเราต่อไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย อยากจะรู้เคล็ดลับ หนิงไม่มีเคล็ดลับอะไรมากมายนะคะ แต่สิ่งที่หนิงทำแล้วก็หนิงเคยบอกให้หลายๆคนที่หนิงเป็นโค้ชให้นะคะ ได้ทำแล้วก็มีความสุขตลอดก็จะมีสามข้อ ข้อแรกค่ะ ข้อแรกเลยก็คือ คุณอย่าหวังมากจนเกินไปค่ะ ง่ายๆใช่ไหม ง่ายมากเลยนะ ถ้าคุณเป็นคนที่แบบหวังมาก จินตนาการมากจนเกินไปนะคะ คนที่เจ็บใจคือคุณนั่นแหละ เพราะอะไรคะ ถ้าเมื่อไหร่ที่คุณหวังแล้วคุณไม่ได้อย่างที่คุณหวัง เป็นยังไง เศร้าจ้า เศร้าสิคะ ทำไมจะไม่เศร้าล่ะคะ เพราะว่าอะไรที่คุณคาดหวังจนเกินไป เอ้ย ถ้ามาแล้วนะ เขาจะต้องส่งเงินให้พ่อแม่เรามาแล้วนะ เขาจะต้องเลี้ยงเราอย่างราชา มาแล้วนะ เขาจะต้องเลี้ยงเราอย่างกับเจ้าหญิงอะไรอย่างเงี้ย มาแล้วเขาต้องส่งเงินให้ลูกเรา เราไม่ต้องมาทำงาน คือเรา อันนี้คือสิ่งที่คุณคาดหวังจนเกินไป เพราะถ้าเขาให้คุณมันก็คือมีความสุขถูกป่ะ แต่ถ้าเขาไม่ให้คุณล่ะ ถ้าเขาไม่ให้คุณ คนที่เศร้าก็คือคุณ ที่หนิงพูดตั้งแต่ครั้งแรกแล้วเนาะ เพราะพอเวลาคุณไม่ได้ เสียใจ โอ๊ย ทำไมเขาไม่ให้เราเลย ทำไมเขาไม่เหมือนกับ เอ่อ เมียฝรั่งคนนั้น ทำไมเขาไม่เหมือนกับเมียฝรั่งคนนี้ ทำไมเขาถึงไม่ให้เราอย่างที่เราต้องการนะ เป็นเพราะอะไร เห็นไหม มันมีคำถามเกิดขึ้นมามากมาย แล้วสิ่งที่คุณคาดหวังไว้ มันไม่ได้ ก็เสียใจ พอเสียใจแล้วก็พานสิคะ เอ้ย ทำไมไม่ให้ฉันอันนี้ก็ไม่ได้ เสียอกเสียใจ เจ็บอกเจ็บใจ มันก็อยู่ต่อไปยากข้อที่สองค่ะ
ใช่ไหมคะ
ข้อที่สองเป็นอะไรที่แบบง่ายๆ ไม่ได้ต้องมีอะไรซับซ้อนนะคะ ข้อที่สองเนี่ยคือคุณ คุณต้องรับความแตกต่างของคุณและเขาให้ได้ เอาง่ายๆ พูดง่ายๆก็คือรู้จักคุณต้องรับส่วนเสียของเขาได้ ส่วนดีทุกคนรับได้อยู่แล้ว ส่วนดีโอ้ยใครจะไม่ชอบล่ะ ทุกคนชอบ ทุกคนมีทั้งดีและทั้งเสียถูกไหม แม้แต่ตัวคุณเองก็มีทั้งข้อดีข้อเสีย ตัวหนิงเองก็ต้องมีทั้งข้อดีและข้อเสียใช่ไหมคะ แต่สิ่งที่คุณจะต้องอยู่กับใครสักคนหนึ่งเนี่ย สองคน คนสองคนมาอยู่ด้วยกันต่างพ่อต่างแม่ต่างติดต่างใจต่างวัฒนธรรมต่างจิตใจทุกสิ่งทุกอย่างต่างทุกสิ่งทุกอย่าง ภาษาภาษาต่างหมดทีนี้มันมีข้อแตกต่างอยู่แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะมันต้องมีข้อแตกต่างไม่มีใคร perfect ไม่มีใครเหมือนกัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนทีนี้สิ่งที่คุณจะต้องทำคุณต้องรับความแตกต่างรับข้อเสียของเขาให้ได้ถ้าคุณรับข้อเสียของเขาได้คุณจะมีความสุขมากๆเพราะคุณจะมองว่า ก็มันเป็นข้อเสีย ถ้าคุณรับได้ คุณจะเข้าใจว่าเออไม่ต้องไปใส่ใจมัน ก็มันทำเสียอย่างเช่นอ่ะสมสมมุตินะอย่างสมมุติข้อเสียของหนิงเนี่ยหนิงเป็นคนที่แบบบ้าบอคอแตกในการช้อปปิ้งมากๆชอบมากในการช้อปปิ้งโรคจิตเดินได้ทั้งวันพอเดินเสร็จแล้วได้เสร็จโอ้หิวจะเป็นจะตายเพราะฉะนั้นสามีก็ต้องรับส่วนเสียของหนิงได้หนิงก็จะบอกสามีว่าเนี่ยฉันเป็นคนแบบนี้แบบนี้นะสิ่งที่ฉันเสียแบบแบบนี้สามีก็บอกเออไม่มีปัญหาฉันรับได้เธอจะไปไหนเธอก็ไป <laughs> เขาก็อยู่บ้านรออะไรเงี้ยเวลาเราจะไปไหนอย่างเงี้ยค่ะเขาก็จะนั่งรอเราแบบเนี้ยนั่นคือสิ่งที่เขากำลังรับเราให้ได้เมื่อเขารับเราได้เราก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขนะคะอย่างเช่นแฟนหนิงเนี่ยเขาเป็นคนที่ เอ่อไม่ค่อยไม่ค่อยแบบ อยากออกกล้องออกเกิ้งพวกอย่างเงี้ยเขาไม่ชอบเออเนี่ยเวลาหนิงทำอย่างเงี้ยหลายคนจะถามทำไมพี่หนิงไม่เอาแฟนมาออกด้วยโน่นนี่นั่นแล้วเขาไม่ชอบไงในเมื่อเขาไม่ชอบเราจะไปบังคับเขายังไงนะคะหนิงก็จะว่าเออแต่หนิงเป็นคนที่ชอบทำชอบพูดชอบโน่นหนิงพูดได้เป็นวี่เป็นวันอะไรเงี้ยแต่แฟนหนิงก็จะไม่พูดเลยเขาจะไม่ค่อยชอบพูดเขาเป็นคนที่แบบว่าโลกแบบ ไม่ได้บอกว่าโลกส่วนตัวสูงก็ไม่ใช่นะก็คือมีอยู่ที่แบบเป็นโลกส่วนตัวแต่ก็จะมีแบบบางจุดที่เขาแบบว่าไม่อยากเขาก็จะไม่ทำอย่างเงี้ยค่ะนั่นคือสิ่งที่เราจะต้องรับได้เมื่อหนิงรับส่วนเสียของเขาตรงนั้นได้แล้วใช่ไหมคะหนิงก็จะเข้าใจว่าเออเขาไม่ทำเราก็ไม่ยุ่งกับเขาเราก็ไม่อยากไปทำก็ปล่อยให้เขาไปในสิ่งที่เขาชอบเราก็ทำในสิ่งที่เขาเราชอบอย่างเงี้ยก็มีมุมส่วนตัวของใครของมันนั่นคือการที่เรายอมรับส่วนเสียของกันและกันได้เราก็จะมีความสุขค่ะนิงคุณต้องหาส่วนเสียของแฟนคุณให้ได้หาส่วนเสียของผู้ชายของคุณให้ได้นะคะคุณก็จะได้ทำความเข้าใจว่าเออเขาเป็นแบบนี้ เมื่อเขาเป็นแบบนี้คุณรับได้คุณก็จะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขคุณต้องเคารพในความแตกต่างของกันและกันเขาก็เคารพในความแตกต่างของคุณคุณก็เคารพในความแตกต่างของเขาเราก็จะอยู่กันได้อย่างง่ายดายและมีความสุขข้อที่สามค่ะข้อสุดท้ายและก็ท้ายสุดแล้วนะคะที่หนิงได้ใช้ชีวิตกับสามีและมีความสุขกันทุกวันนี้ก็คือคุณต้อง ไม่ รักตัวเองจนเกินไปทุกคนรักตัวเองการที่จะอยู่กับใครได้คุณต้องรักตัวเองถูกไหมคะในเมื่อคุณรักตัวเองแล้วเนี่ยมันจะทำให้คุณเหมือนกับเป็นคนเห็นแก่ตัวหรือเปล่าไม่ใช่นะคะการรักตัวเองกับการเห็นแก่ตัวเป็นการที่แตกต่างกันแยกออกกันนะคะการที่เห็นการที่เรารักตัวเองเกินไปเนี่ยมันจะดูเหมือนว่าเราเห็นแก่ตัวเพราะว่าอะไรที่คุณรักตัวเราคุณก็จะอยากจะให้เขาทำให้เรา เป็นการที่แบบอยากได้แบบนี้ เพราะเรารักตัวเองไงเราไม่อยากจะลงไปลำบากกับคนนี้เราไม่อยากจะลำบากกับเธอนะเธอจะไปลำบากแล้วฉันไม่อยากจะไปเธอจะลำบากแบบนี้เธอเจ็บป่วยเธอต้องเอาฉันลงไปด้วยเหรอฉันทำไมต้องมานั่งเลี้ยงดูเธออย่างนี้ล่ะเพราะว่า เพราะว่าฉันเนี่ยรักตัวฉันนะฉันก็ไม่อยากลำบากไงอ่ะมันเป็นการที่เราเห็นแก่ตัวจนเกินไปเพราะอะไรคือรับแต่ดีแต่ไม่รับเสียเลยมันก็ไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นคุณต้องทำความเข้าใจนะคะว่าการที่คุณรักตัวคุณเองจนเกินไปมันจะเป็นการที่คุณเห็นแก่ตัวการที่คุณทำให้ตัวเองเนี่ยมีความสุขจนเกินไปให้แต่คือเขาเรียกว่าให้แต่ความสุขกับตัวเองนะมันจะเป็นการมองถึงว่าเรา
จนเกินไป
มันก็ไม่ถูกอะที่คุณจะให้แต่ว่าอยากจะให้ตัวเองมีความสุขแต่ไม่อยากจะให้ความสุขคนอื่นอย่างเงี้ยถ้าสมมติว่าถ้าฉันทำให้เธอมีความสุขเธอต้องทำให้ฉันมีความสุขด้วยอย่างเงี้ยมันวินวินทั้งคู่ถูกไหมแต่ถ้าแบบว่าเออเนี่ยนะฉันต้องทำกับข้าวเหนื่อยๆมาต้องทำกับข้าวให้เธอดูแล take care เธอตลอดเวลาเนี่ยฉันต้องเป็นผู้เสียสละนะแต่ฉันไม่มีความสุขเลย มันก็ไม่ใช่เพราะฉะนั้นการที่คุณจะอยู่ด้วยกันคุณจะต้องมีความสุขให้กับตัวเองด้วยแล้วก็กับเขาด้วยคุณถึงจะอยู่ด้วยกันได้อย่าไปบังคับสิ่งที่เขาไม่ชอบทำเหมือนที่หนิงเบือยกตัวอย่างเหมือนข้อสองคือหนิงเนี่ยเป็นคนที่ชอบพูดนะชอบทำ YouTube ใช่ไหมแต่แฟนหนิงเนี่ยไม่ชอบที่จะออกมาออกกล้องออกกล้องกันหนึ่งเนี่ยหนิงก็ไม่ไปบังคับเขา มันไม่ได้เป็นการว่าเราอ่ารักตัวเราเราอยากให้ตัวเราได้ทุกอย่างเราจะให้เราเขาทำเราได้ทุกอย่าง แต่เขาต้องตามใจเรานะอย่างเงี้ยมันไม่ใช่มันเป็นการที่เห็นแก่ตัวเพราะฉะนั้นเราต้องรักตัวเราด้วยแล้วก็ต้องรักเขาด้วยเราถึงจะอยู่ด้วยกันได้นะคะนี่คือสิ่งที่หนิงอยากจะแนะนำนะคะมันไม่มีอะไรซับซ้อนหรอกค่ะการที่เราจะมีความรักหรือว่าการที่เราเนี่ยอยากจะอยู่กับใครสักคนหนึ่งแล้วเราจะมีความสุขนะคะมันก็การที่เรามีความสุขมันจะมีความสุขทั้งหน้าตาสีหน้าท่าทางหน้าตาคำพูดคำทานะคะนี่คือการที่เรามีความสุขเนาะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่คุณเป็นคนที่ทำนะคะไม่ว่าจะคุณจะให้ยอมรับในส่วนเสียของแฟนของคุณได้ไหมไม่ว่าคุณจะรักตัวเองขนาดไหนไม่ว่าคุณอย่าไปคาดหวังอะไรจนเกินไปนะคะเนี่ยมันข้อพื้นฐานเลยในชีวิตที่คุณจะต้องทำถ้าคุณทำได้คุณมีความสุขแน่นอนนะคะอย่าลืมกดไลค์กด subscribe กดติดตาม ให้หนิงด้วยอย่าลืมสิ่งหนึ่งถ้าใครอยากให้หนิงเป็นโค้ชนะคะทักหนิงมาได้ที่ ไอ ดี ไลน์ สองห้าหนึ่งห้า เอ็น ไอ เอ็น จี ไปแล้วบ๊ายบายค่ะ